กระเบื้องมุงหลังคา จะทำยังไงบ้าง ก็สามารถเข้ามาถามเจ้าหน้าที่ของเราได้เลย อย่างเนี้ยอย่างคุณโยมกลุ่มคนเขาไม่
อาจารย์นะครับเป็นสิโยมชั้นฟ้าถึง 15ชั้นดิน
หันมาก็ต้องจำเป็นต้องไป นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณโยม
ชั้นอินชั้นพรหมโยมนะจะได้อนุโมทนาบุญ
ก็คิดว่า คงจะได้ทำบุญทำกุศลกันไปบ้างแล้ว เพราะตอนนี
ให้กับคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมนะครับมี
้ คงจะได้ มากัน นานพอสมควรแล้ว
อนุโมทนานะโยมนะ
คุณโยมที่ขับรถบรรทุกมานั่นน่ะ
นี่นะครับ ก็โยมทุกท่าน
อย่าเพิ่งเข้าไปโยมเดี๋ยวค่อยไปซื้อของ
เราขึ้นมาแล้วทำบุญให้ครบ
นะ มาตรงนี้ก่อน
ขึ้นมาแล้วส่งสัญญาณ
นิดหนึ่งแป๊บเดียวนะใช้เวลานิดหน่อยทำบุญที่ง่ายๆอยากจะแนะนำ
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนวัดพระนอนของเรานี้ ได้อนุโมทนาบุญ
ก็คือผ้าป่าลอยฟ้านี่แหละนะโยมนะ
ให้กับคณะศรัทธาญาติโยมนะโยมนะ
ผ้าป่าลอยฟ้านี่ง่ายที่สุดและ การทำบุญและก็ได้
ได้อนุโมทนาบุญให้กับคณะศรัทธาญาติโยม
อานิสงส์แรงอานิสงส์มากด้วย บุญกุศลอันนี้ส่งให้บุญ